อืม ลุงเฮ็ดข้าวต้มให้กิน
อ๋อ
อาหารแลง
ให้เขาให้ตะก้อนนะโตอย่าไปเฮ็ดกระดัง
อีร้อยอย่าเอาหลายเด้ออีร้อยเด้อเอาส่ำกินเบิดแน่มึง มึงเคยกินบ่ข้าวต้ม หอมห่อยๆเด้แต่แซ่บ
ไปตักให้ไปไปฉะนั้นมันลวกไป
อืม
บ่บ่ตักเอาเอง
มาไม่ได้ใกล้มา
วางใกล้ๆลูกวางใกล้ๆ ตักส่ำกินเบิด
อ้าว
มามาแต่ใกล้ๆวะไม่ได้ไกลไงเออ
เจ๊งเลยทีนี้พริกหมด
น้องดูยุงกัดเหรอ
พริกผงไม่มีนะพริกหมด
เออบางแนยุงกินเลย
เลยยังมีผงเลยใส่เลย
เอาเอาอีกบ่บัดกินเบิดจังเอาใหม่ลูก
อร่อย
เยอะแยะลงมาทุกตัว
อย่าให้ตุ้มนะ บ่กินบ่ได้อันนี้มันก้างร้าย
นี่นี่นี่ เอาต้มพริกกับมันเนี่ย ปลาทอด
ไปตักอะไรไม่เฮ้ย
มาตั้งให้มันหน่อย
อืม
ว่านำบ่ให้ใกล้โอ้
มาสุกกัน เอามานั่งกินพี่ ไอ้ก้อน สบายดีปะลุง ป้าเอาน่ะเอาเบิดกินเบิดบ่ลูก กินข้าวแรงพี่น้องต้มข้าวต้ม
กินข้าวแรงเด้อพี่น้อง
มานั่งพี่เอ้ย
บ่
ไปยังไง
แล้ว
การบางที มาไม่เยอะข้าวต้มคนละถ้วย
คุณเอา
อะไรนะ
กินข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มข้าวต้มนะไม่ใช่ข้าวต้มมัดข้าวต้มถ้วย
ถ้าเมนูแบบนี้ไม่ต้องทำให้กูกิน
อร่อยก็
โอ้มันคือถั่วอย่างคือ ต้มให้ขาย
มาหาบ่เอาได้บ่ฮะมาสิกินบ่แม่สิตักให้
ไม่ต้อง
เอาบ่ลูก
ถ้าเมนูแบบนี้นะ
เรากินจนเบื่อแล้ว
ตั้งให้ก้อนนะแม่
บอกเลยว่ากินไม่ลง
นะเอาสอนอีรถเอาอะไรมั่งไหม
เอาของใครนี่ข้าวต้มมัดน่ะข้าวต้มหัวงอกกินได้อยู่
ถอดปลานะ
ข้าวต้มแบบนี้ไม่หวาน
ข้าวต้มมัดกินอยู่แต่ข้าวต้มเม็ดไม่กิน
ใช้แก้มนางใช้ดอก นางกินกูบอก
นี่นั่งก่อน
เอ้นางตั้งขางไอ้บ่าวนั่นแหละ
นั่ง นั่งลูก
ใส่พริกสดกดเอากัดเอาแก้มพริกสดในตู้เย็นอ่ะ
เผ็ดเนาะ
เอาบ่ พริกสูตร
อะไรเนาะ
ไปใช้น่ะ หมอกินแล้วขาวที่เดี๋ยวออกมาหน่อยนะหาหกความ
โอ้ยพอตัดกวนอยู่ห่าง
อย่าพึ่งนะสิฮะมันสิฮะมันสิฮะอย่าเฮ็ด
กินได้ไหมถอดปลาเห็นไหม
อร่อยทอดปลา
กินเห็นไหมพออยู่
บ่กินบ่นี่บ่
ทอดปลาอร่อยมาก
เอาหนึ่งเครื่องชื่อ
กินบ่
แต่ไม่สู้ปิ้งปลา
อืมบ่กิน
บักบู บูโอ้ย
เห็นแต่หางกับหัวมัน
เออ
โอ้ย
อย่าตกเลยให้มันห่อนได้
เอาหางกินยะ แต่บ่ มือน้องเส้นเห็นให้กินเลย
อะไรวะ สงสัยจะไม่รอดข้าวเหนียว ชื่อ
ไม่เอา
ๆเออ
พี่พี่แม่บีมากินพี่น้ำไหม มันบอกมีน้ำนะคะนะ
นี่แหละ
มา
มามี่ มามี่
มัน มันเย็นมันเย็น อย่ามาหัวดีก็พอ นะ มันเย็น
ไม่ดอก โตเลย
กินข้าวเนาะแม่ตักข้าวต้มให้กินเนาะ กินบ่ข้าวต้ม ข้าวต้มมันกินบ่ ต้องใส่พริกผง เดี๋ยวเก็บ ต้องใส่พริก นะ
ไม่เคยกินหรอ
เทนไม่อยู่ เทนไปทารุ
เมาอ้วนได้สักไป
เรียบร้อย หมออ้วนเรียบร้อยแล้ว
กินแล้วบ่
หมอจ่อยจะเข้าโต๊ะ อะไรเนี่ย ลูกกิน
กิน กินหมูไม่หมด
ใช่ฮะ อร่อยเหรอ
โอ้ย มันแซ่บขนาดบ้า
เนี่ย
หืม
ตายตายสีขาวเนี่ย
กินมะขามเลยค่ะเป็นสี
กินจ้ะ แกงลง
เออ
เบิกมา มา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
คือตัว มาบักใหญ่บักใหญ่
แม่แม่อยากกินลูกชิ้น
ชิ้นอยู่ไหน
แม่ข้าวต้มได้อามาได้มาด้วย
มาบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งเบิด
มาแม่ตักให้มาแม่
มันก็มัน แม่เอาบวงพอ
มาเร็ว มาแม่ตักให้มา
เอามาเร็ว
ใหม่มาลง
หยิบเลยสิ
ไม่รู้ ไม่รู้
พออิ่ม
ในตะเวนก็เบิดบ่
เดี๋ยวก็เลยกินไปมันเย็นก็น่าจะตัว
เอาลุงเทียนทำเสร็จลุงเทียนไม่กิน
ไหม
พ่อนะ ตอนนอนอย่างนี้ที่
ดีใจไหมจะได้กลับบ้านแล้วดีใจไหม
น้อยไหนเทียนมากินน้อยเทียนเนาะ
อร่อยไปแล้ว
ลอย
เดียว
ดีใจที่จะได้ไปอดไปหิวละ จะได้กลับไปอดไปอยาก จะได้กลับไม่มีที่จะจะได้กลับไปที่ที่ไม่มีจะกิน ใครเนี่ย หืม
บริเนียนบริเนียน
หนูเป็นใคร หนูไม่ต้องมาใกล้
อร่อย
หนูออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตกนะฮะหน่อย
อร่อย อร่อย
เอามันเอามัน
อร่อยนั่ง
เดี๋ยวตก ลงไป
บาบาเขาห้องบ้านมากินนะป้า
เอาห้อง ไปซีก่อนพอ เอาไปซีก่อน เพราะเอามันซี อร่อย
ไปก่อน
น้องหมดไปกินฉัน
ไป
โอเค น้องมันจำนวนเลยนี่นะข้าวต้ม
เรากินอิ่มอ่ะ การทำพันอ่ะ
ใคร
เอา
ไปทอดไปเอาคน
ไปก่อน
น่าน่าอย่าเห็นโทรศัพท์เอ้ย กินกินกิน มันจะโทรศัพท์จะไปเสื่องเด้อ สีดำๆ
ไปที่แล้วก็
ปุ๊ไปเสื่องเมียนตะกะผานะซู
มามาที่กับพ่อมา
เจ้าทำอะไรเนี่ย
แบบ นี่แล้วนี่ กินไปแล้วเจ้าก็กินข้าวเหนียว แซ่บบ่แซ่บอยู่เนาะ เอาความจริง นัวๆบ่
อะไรนัว
ข้าวต้มน่ะแซ่บบ่
อย่าเลย
อืม สามพี่น้องข้าวสู่ ข้าวต้ม
ไข่จุดข้าวต้มไม่ได้จุดค่ะ
เยี่ยมึงคือไปลองกินอะมึง มึงหมักอยู่ นี่แหละเกาหลีเกาใจมึงนะ มึงกินไว้โลด หาดไว้ ประหยัดเลยเฮ้ยจะไปกินปุ้มเปื่อยสิได้บ่
แต่นึกว่าจะเบื่อแต่กระดูกอ่ะ
แต่ก็ยังอ้วนพีดีงามมาเนี่ยมึงไปมึงชินจอยมาก
ประเด็นก็คือจะได้ผ่านไหมจะได้ไปไหม
มาควันนี่มันไปสัมผัสถึงกันแล้วนี่
อืมคนเฉพาะบอก
มันเป็นที่ไปสัมผัสมือเดียวกับมึงบ่
อาจจะ
กว้าง
ก็ก็เรียนเอกสารอยู่คือว่า
ไม่ยังไง ก็ตาม
มันก็ไปเหมือนกันเลย